นอนปีพักผ่อนพี่น้องเอ้ยครับผมนี่นอนปีพักผ่อนครับผม สูบน้ำออกจากเขาพี่น้องเอ้ยครับผมนี่ สูบน้ำออกจากเขาเขามันท่วมครับผม น้ำมันท่วมเขา ลูกไส้หน่อยกล้วยให้ครับผมอันนะพี่ นี่ลูกไส้หน่อยกล้วยให้ครับผม โอ้ลูกไส้หน่อยกล้วยให้ครับผม ใส่ได้อยู่ครับใส่ได้อยู่อันนั้นอันนั้น นี่ใส่ได้อยู่ครับนี่ใส่หน่อยกล้วยโอ้ใส่ได้อยู่ครับผมนี่ ใส่หน่อยแบมบูครับผมนี่ กล้วยพ่อโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ มาสูบน้ำออกจากเขาซอยพ่อครับ มาซอยตั้งสูบกับพ่อครับนี่ เก่งอยู่ครับลูกไส้หน่อยครับผมนี่ เอ้ย นอนใต้หอมมวงก็เหรอพี่น้องครับนี่ ลมเย็นๆสบายเลยพี่น้อง ลมเย็นๆสบายเลยครับผม มีน้ำท่วมเขาบ่พี่น้องทางหน้าบ่พี่น้องนี่มีน้ำท่วมเขาบ่ครับ น้ำท่วมข่อยก็ยังเขาก็ยังข่อยบ่พี่น้อง น้ำมันไหลลงลงจากโน่นบ้านพี่น้องเลย เป็นไห้หนองกันเลย ต้องสูบน้ำพี่น้อง สูบน้ำออกจากเขาพี่น้อง ตั้งสูบไว้ คุณพ่อเพิ่งกับเฝ้าอยู่นั่นแหละครับ เปลี่ยนกันครับผมพี่น้อง เปลี่ยนกันเบิ้งครับผม